อะไรเยอะ
โอ้ขับรถไงกินแต่น้ำมัน
กินน้ำมันเลยพ่อไปใช่ปั่นสามรอบเหรอ
เออ
เออตายสามรอบเลย
ทั้งพ่อทั้งลูกได้ดูก็ไม่ได้เลย
แล้วไม่ละเอียดอย่างนี้ละสามรอบล่ะ
โอ้
ประเด็นน่ะคือรอบแรกอ่ะเอาไอ้ลอตเตอรี่ไม่มีฟันรอบสามก็นี่ดีนะมีฟันหน่อย แต่ที่น้ำมันหมดเยอะนะไม่ใช่อะไรเด้ไม่ได้วันไม่ได้ปั่นวันเผาเด้ปั่นจับปลา
อืม
ไหน
พ่อเอาไปไว้แล้วถุงหนึ่ง
โอ้ลูกก็จับปลาคือกันก็พอเลยเนาะไอ้ลอตเตอรี่ไม่มีฟันต้องใส่เหมือนตะของนะไหนตะฟันตะของมีไหมนี่
เหลืออันเดียว
สมพ่อแต่ไม่เปลี่ยนลอตเตอรี่สักที ไม่เอ่ยตีหมดวันยังค่ำ
ตัวกี่ใหญ่
ฮะ
ตัวกี่ใหญ่
ใช่เองเมื่อกี้ตัวใหญ่ใหญ่ใหญ่เท่าที่ตัวหนูจับไปตอนแรกอ่ะ
ปลาน่ะ
อืม
นี่
นั่นแหละ
นี่ก็นั่นนะนั่นเห็นไหมนะ
เห็นไหมเห็นไหม
เห็นไหม เห็นไหมนั่นนั่นนั่น
คุณลุงเรียน
นั่นแหละ
คือรูน่ะ
คุณลุงเป็นไงล่ะ
ไหนคือรูฉันเห็นมองเห็นเลยนู่นนู่นหนูกำลังว่ายมาแล้ว
นั่นแหละนั่นแหละ เออใช่ใช่ใช่กำลังขึ้นเลยน่ะ
นู่น ไปจับตัวนี้
จับยังไงไม่มีสุ่ม
ไปจับเลยไปจับ